ขอเชิญคุณชัชวาล แพทยาไทยครับ
ครับกราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ กับผมนายชัชวาล แพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 7พรรคไทยสร้างไทย ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ผมมีปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงวัวรายย่อย ผู้เลี้ยงโคกระบือภาคครัวเรือนทั้งประเทศ ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเริ่มหายใจรวยรินท่านประธานครับณสภาแห่งนี้เคยหยิบยกปัญหาเรื่องราคาโคกระบือปัญหาเรื่องวัวมีชีวิตตกต่ำมาตลอดระยะเวลา1 ปี 8 เดือน ในวันที่ 21 กันยายน 2566 ผมก็ได้มีโอกาสตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ครั้งนั้นท่านประธานครับ ท่านรัฐมนตรีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราเข้าใจปัญหาตรงกันครับ ว่าราคาโคกระบือตกต่ำเกิดจากหลายสาเหตุ โรคระบาดวัวล้นตลาดสารเร่งเนื้อแดงส่งออกไม่ได้ วัวเถื่อนที่ถูกนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ตอนนี้ราคาโคมีชีวิต อยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาทท่านประธานครับแต่ราคาเนื้อแดงอยู่ในตลาดกลับอยู่ที่กิโลกรัมละ300มันเกิดอะไรขึ้นท่านประธานครับ ท่านประธานครับ10 วินาทีอันมีค่าที่ผมเงียบไปเมื่อสักครู่ ผมเงียบเพราะว่ารัฐบาลไม่มีคำตอบให้ครับท่านประธาน พี่น้องเกษตรกรรอความหวังครับว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เพราะเขารอมา1 ปีกับอีก8 เดือนแล้วครับ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ ผู้แทนเพื่อนสมาชิกพูดเรื่องปัญหาราคาโคกระบือตกต่ำมาตลอด แต่ไม่ได้รับการแก้ไข เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะฉะนั้น จึงจำเป็นต้องเงียบ ส่งเสียงเงียบไปให้รัฐบาล ให้ท่าน ได้สนใจหน่อยครับ สนใจที่จะแก้ปัญหาราคาวัวราคาโคกระบือตกต่ำด้วยครับฝากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านพิชัยนริธพันธ์ รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ฝากท่านด้วยครับด้วยความเคารพครับท่านประธาน